โรงพยาบาลภูมิพลแจงปมจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์บุคลากรด่านหน้า ยันไม่มี วี ไอ พี เห็นระบบชื่อซ้ำเกิดจากการคีย์ข้อมูลผิด วันนี้พลอากาศโทธนวิทย์สกุลแสงประภาเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ พร้อมด้วยพลอากาศตรีหญิง อิศรยาสุขเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพล ออกมายืนยันว่าไม่มีการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ฉีดให้กับกลุ่ม วี ไอ พี ส่วนปัญหารายชื่อที่ซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้นในฐานข้อมูล เนื่องจากการส่งข้อมูล Google Form ทำให้มีหน่วยงานภาพรวมและหน่วยงานย่อยต้นสังกัด ส่งรายชื่อซ้ำซ้อนกัน ซึ่งได้ดำเนินการแก้ไขแล้วสำหรับวัคซีนที่โรงพยาบาลได้รับการจัดสรรมีจำนวน สามพันเจ็ดร้อย โดส นำมาฉีดเป็นบูสเตอร์ เข็ม สาม ให้กับด่านหน้า รวมทั้งบุคลากรที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ไม่ใช่บุคลากรภายนอก อาทิเวรเปล ช่างประปา ช่างไฟฟ้าที่ทำงานในห้องฉุกเฉิน ซึ่งคาดว่าจะเร่งทยอยฉีดให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลกล่าวด้วยว่าได้ทำการพูดคุยและชี้แจงให้กับบุคลากรภายในเรียบร้อยแล้ว เข้าใจถึงความสับสนที่เกิดขึ้น รวมถึงได้ไล่เรียงลำดับความสำคัญของการรับวัคซีน และจะชี้แจงอีกครั้งผ่านเฟซบุ๊กของทางโรงพยาบาล